สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ รวมทั้งผู้ที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรกนะครับ พี่น้องครับ <coughs> ผมสำหรับคลิปนี้ ผมจะเว้าจานะครับ ผมสิยกกระทู้หนึ่งของทางบอสโจ ลาวได้โพสต์ขึ้นมาครับ นะครับ แล้วก็โพสต์หลายกระทู้นะครับ แต่ละมื้อเนาะ โพสต์หลายโพสต์มาก คือเฟซบุ๊กลาวนะ แต่ว่ากระทู้นี้ครับ ผมคิดว่ามันตรงนะครับ คือมันตรงกับผมนะครับ แล้วก็มันตรงกับในยุคในสมัยนี้นะครับ ลาวได้โพสต์ว่าจั่งซี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยเว้าค่อยอธิบายกันไปต่อเนาะ ยืนอยู่ท่ามกลางสังคมโซเชียลนะครับ ปังเพราะโซเชียล มีแฟนๆ โอบอุ้มได้ดีมาจากโซเชียล รู้จักปล่อยวาง เสพพลังบวกให้มากๆ อยู่ให้เป็นนะ อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด บริหารชีวิตประจำวันให้เป็นนะ ก็จะอยู่ยาว ปังยาว กับยุคโซเชียลนะ อยู่ยุคไหนก็เจอปัญหาหมด อยู่ที่ตัวเราจะบริหารชีวิต ถึงแม้โซเชียลมันน่ากลัว มุมบวกมันก็มีเยอะ บริหารให้ได้นะครับ เลือกใช้ให้เป็น หนักแน่นไว้ เดี๋ยวเสียทรงจากพวกคอมเมนต์ลบๆ นะ จากผู้ไม่หวังดีนะครับ ผมขออ่านย้ำหม่องนี้อีกครับพี่น้องครับ หนักแน่นไว้ เดี๋ยวเสียทรงจากพวกคอมเมนต์ลบๆ จากผู้ไม่หวังดีนะครับ วรรคท้ายครับ กำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ยุคโซเชียลนะครับ หลายๆ กระทู้เป็นหยังผมกะคือว่าได้เอามายก แต่ว่ากระทู้นี้ครับ หนึ่ง พี่น้อง มันตรงกับยุคกับสมัยที่อยู่ในโซเชียลนะครับ ที่ทุกคน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วได้พบเจอกันในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ บนโลกใบนี้ ซึ่งเฮาก็บ่ฮู้คือกันหรอกว่าอนาคตมันจะมีแพลตฟอร์มใดนะครับ มันก้าวล้ำไปในทุกๆวินาที แม้แต่เรานอนหลับนะ โซเชียลมันก็ไม่หยุด เหมือนโลกมันก็หมุนอยู่ตลอดนะครับ เหมือนดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ มันก็เพิ่มอยู่ตลอดเด้ เฮานอนหลับมันบ่ได้หยุดเด้ นี่แหละครับ คนเฮาก็เลยจำเป็นต้องหาเงินนะครับ <coughs> คือผมใช้คำนี้นะครับ ใช้บทความเนี่ย คือบอสโจลาวสิเว้าอยู่เสมอครับ มาปรับปรุงใช้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เวลาที่ผมเจอคอมเมนต์ลบๆนะครับ ผมบ่ไปเว้ากับไผเด้ ผมเปรียบเทียบกับผมเองนี่แหละนะครับ ในเวลาที่ผมเจอคอมเมนต์ลบๆ ในเวลาที่ถืกว่าถืกหยังนะครับ แต่ก่อนผมก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เว้าเยอะคือกันนะครับ คุณพูดอะไรไม่รู้ เยินเยอะ แต่กี้แต่ก่อนพี่น้อง ถ้าฟังผมตั้งแต่แรกเนาะ ปีที่แล้วนะครับ ผมถืกด่าแม้กระทั่งว่าคำว่านะครับ ผมเว้านะครับกับผิดไหม ผมเว้านะครับว่าทำไมต้องพูดนะครับ เอา นะครับ ขนาดผมซี้นิ้วจังซี้ ผมก็จนเซาซี้ <coughs> ผมก็จนเซาซี้แหม ผมชี้นิ้วอย่างเงี้ย คือแต่ก่อนผมจะว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมจะมักซี้นิ้วจังซี้ เพิ่นว่าบ่ถืกตาเพิ่น เอา ผมเอาบ่ถืกก็บ่เป็นหยังเลย ผมบ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายแหม ผมคิดจังซั่นเด้ ผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ผมคิดแบบนั้นน่ะ คือผมพูดในสิ่งที่ดีแล้วผมก็ไม่ได้ไปด่าใคร แล้วผมไม่ได้ไปด่าไอ้คนนั้นด้วย ผมก็แค่งงว่าผมผิดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยปล่อยผ่านนะครับ ในหลายๆสิ่งหลายๆเรื่องหลายๆราวครับ ปล่อยผ่านได้ เฮาก็ปล่อยผ่านนะครับ เรานะครับ ผมยืนยันคำเว้าเดิมครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจสู่คนโดยประโยคนี้ครับ เฮาบ่สามารถสิเฮ็ดให้คนเบิดโลกนี่มาฮักเฮาได้ครับ แต่เฮาเลือกที่จะเฮ็ดให้คนที่เขาฮักเฮาเนี่ยมีความสุขได้ เฮ็ดให้คนที่เขาเป็นกำลังใจให้เฮาตลอดเนี่ยมีความสุขได้นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดให้คนที่เขาฮักเฮานะครับ ปวดหัว มัวเก้า คิดนำ ทุกข์ทรมานใจกายนะครับ นั่นคือสิ่งที่บ่ถูกต้อง อันนี้คือสำหรับความคิดผมนะครับ ทำให้คนที่เขารักเรามีความสุข แล้วเราก็จะมีความสุขกับเขา เราก็จะอยู่บนกองแห่งความสุข มันมีแน่นอนนะครับ ถ้ามันมีแต่เรื่องดีๆ ส่วนตัวผมเองเนาะ ผมคิดว่าเฮาคือสิบ่เกิดมาเป็นมนุษย์หรอกครับ ตราบใดที่มนุษย์เฮายังมีความรักโลภโกรธหลงนะครับ มันต้องมีอยู่แล้วครับ ไม่มีทางใดที่จะราบรื่นไปเสมอครับ ตลอดชีวิตของคนเฮาครับ ยิ่งนานไปอายุมันยิ่งสั้นไปเรื่อยนะครับ มันไม่ได้ยาวไปเรื่อยนะครับ อายุคนมันยิ่งสั้นไปเรื่อย มันมีความจำเป็นไหมนะครับ ที่เราจะอยู่กับความทุกข์และจมปักอยู่กับความทุกข์ จมปักอยู่กับความซีเรียส จมปักอยู่กับความแบบอิหยังล่ะ บ่มีความสุขอะนะครับ เฮาเป็นหยังคือบ่อยู่กับสิ่งที่มีความสุขนะครับ อยู่กับคนที่เขาฮักเฮา นี่คือจั่งบอสลาวเว้า นี่ตรงเป๊ะเลยเด้ นี่ผมเอามาแปลเป็นภาษาลาว <laughs> เป็นภาษาอีสานนะครับ อยู่กับคนที่เขาให้พลังบวกเฮา อยู่กับคนที่เขาเป็นกำลังใจให้เฮา มันจั่งสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮามีความสุขนะครับ นี่คือความจริงนะครับ ที่อยากจะเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง บอสโจลาวก็ย้ำเสมอ ไปเจอหน้าลาวนะครับ ผมยังจำคำบอกคำสอนลาวได้คือกันครับ อยู่ให้ได้ เอ้ย อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด แล้วจะรุ่ง ผมยังจำได้เลยนะครับ ผมยังจำได้ อยู่ให้ได้ก็หมายความว่ามีวิกฤตนะครับ มีสิ่งอีหยังที่มากระทบเฮา เฮาต้องอยู่ให้ได้ ยืนให้มันได้นะครับ อยู่ให้เป็น ฮู้วิธีการหลบหลีกหลีกหนีนะครับ ฮู้วิธีการเอาตัวรอดในจุดที่เจ้าของอยู่ อยู่ให้รอด นั่นคือหนทางสุดท้ายนะครับ อยู่ให้รอดก็หมายความว่าเอาตัวเองให้มันรอด เมื่อเจอวิกฤตสุดๆ นะครับ มันต่างจากคำว่าอยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นก็คือกะปอมล่ะครับ เหมือนกิ้งก่า เปลี่ยนสีตามกิ่งไม้ ก็เหมือนคำสุภาษิตโบราณเพิ่นว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด คำว่าอยู่ให้รอดนี่แหละ นี่คือจุด เขาเรียกว่าเส้นด้ายระหว่างรอดกับรุ่ง ถ้าเจ้าบ่รอดคือดับ รอดแล้วปุ๊บรุ่งเลย นั่นคือปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดกับตัวเฮาเองนะครับ บางคนก็จะว่าเจ้าเว้าอีหยังเยินเย้อ บ่แม่นเยินเย้อครับ นี่คือถอดบทความบอสนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพราะว่าลาวก็เคยเว้ากับผม ตอนที่ลาวเซ็นโล่เงิน ช่องทีมงานขอบตาดำนี่ ตอนที่ลาวเซ็นให้ผมกับแฟนผมครับ ไปให้ลาวเซ็น แล้วก็คำบอกคำสอนประโยคนี้แหละครับพี่น้อง มันกินใจแฮง แล้วผมก็ใช้มันมาตลอดนะครับ คนฮักเฮามี เฮาอยู่กับคนที่เฮาฮัก เฮาเฮ็ด ไอ้คนที่เขาฮักเฮา เฮาเฮ็ดให้ คนที่เขาฮักเฮา ให้กำลังใจเฮา ให้พลังบวกเฮา มีความสุขดีกว่า นั่นเฮากะสิมีความสุข อยู่กับมีความสุขครับ มีความสุขอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบส่ำนี้ครับ มันเว้าบ่จบง่าย กะอย่าลืมมื้อนี้อยู่สำโรงครับ อุบลครับ มื้ออื่นอยู่ศรีสะเกษ พี่น้องไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้นะครับ และกะวันที่ 18 มื้ออื่นถ่าย MV เนาะ คนเมาก็มีหัวใจของพี่แมนมณีวรรณ หนึ่งลมใต้ปีกนะครับ ของอีหล่าน้อยเฮานะครับ น้องอิงสิได้รับบทใดถ้าเบิ่งกัน แล้วก็ปล่อยเพลงจริง MV เต็มวันที่ 25 มกรา 18 นาฬิกามื้อนี้นะครับ สิปล่อยแล้วครับ 18 นาฬิกาครับ ปล่อยเสียงเพลงคนเมาก็มีหัวใจ เพลงใหม่พี่แมน อยู่ติ๊กต็อกครับ เอาไปเล่นกันได้นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง กราบขอบพระคุณนะครับเด้อพี่น้องเด้อที่ทุกการรับชมรับฟังนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกัน ผมคิดว่า ณ จุดๆนี้นะครับ พี่น้องที่มาฟังผมจนจบนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ทุกท่านอาจจะมีความสุขและอาจจะฉุกคิดได้นะครับ ในบางเรื่องราวน่าจะเป็นผลดีเนาะนะครับ เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ